งานนี้นะคะ เอ็นดูคุณแม่มากๆค่ะ กินไม่หยุดกันเลยทีเดียว สาวแพทริเซียไปงานแต่งค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ หลังจากที่แต่งงานกับไฮโซตระกูลดังโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ค่ะ ซึ่งหลายท่านเองคงจะติดตามครอบครัวนี้นะคะ หลังจากแต่งงานไม่นาน ทั้งคู่ก็ประกาศข่าวดีเรื่องการมีครรภ์เลยละค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสี่เดือนแล้ว คาดว่าเดือนเมษายนสาวแพทจะเฉลยเพศลูกได้ค่ะ ออกงานอีเวนต์กันเรื่อยๆ คุณสามีก็ตามติดตลอดเลย กับล่าสุดนี้นะคะ ก็ควงแขนกันไปร่วมงานแต่งกับคนสนิทค่ะ ซึ่งงานนี้แฟนๆต่างเอ็นดูคุณแม่มากๆ เพราะว่ากินตลอดเลยค่ะ เพื่อสุขภาพของเบบีกินไม่หยุดกันเลยทีเดียวเลยค่ะแม่ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ